When there's no more hope is left in me, I can see what comes my way, and I'm always lost. There's nowhere else to go. All I do is fall. Feels like I can make it more than I could bear.
สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง Saorad Channel เหมือนเดิมนะคะสำหรับคลิปนี้นะคะ เราก็จะพาทุกท่านมาพบกับ 2 เหรียญ10 บาท ที่มีราคาค่อนข้างสูงนะคะ ซึ่งก็ถูกประเมินเอาไว้ เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะสำหรับ 2 เหรียญที่เราจะนำมารีวิว ให้ทุกท่านได้รับชมรับฟังกันในคลิปนี้นะคะส่วนก่อนที่เราจะไปรับชมรายละเอียดของเหรียญ2เหรียญนี้นะคะ ก็ขอให้ทุกท่านนะคะสำรวจกระปุกออมสินกระเป๋าตังค์ตัวเองนะคะ ว่ามีเหรียญ10 บาท 2 เหรียญ2 ปีพศนี้ไหมนะคะ ถ้าท่านใดมีนะคะ ก็กรุณายิ้มแฉ่งรอเลยนะคะ เพราะว่า 2 เหรียญนี้ราคาค่อนข้างสูงนะคะ ตามที่เขาประเมินเอาไว้ ในท้องตลาดนะคะ ก่อนที่เราจะไปรับชม รายละเอียดของ 2 เหรียญนี้นะคะ เราก็ขอกำลังแรงใจจากทุกท่านนะคะ เพื่อจะได้มีกำลังแรงใจทำคลิปดีๆ ออกมาให้ทุกท่านได้รับชมรับฟังกันเช่นเคยนะคะ ก็อย่าลืมนะคะ กดติดตามกดกระดิ่งสั่น นะคะ เพื่อจะได้ไม่พลาดข้อมูลดีๆทางช่องของเรานะคะ เรามาชมเหรียญแรกกันเลยนะคะ เหรียญแรกนะคะ ก็คือเหรียญ10 บาท ปีพุทธศักราช 2545 นะคะ ยอดการผลิตเขา จะเยอะหรือน้อยนะคะ หรือราคาของเขาจะเป็นยังไงเรามาชมกันนะคะ เหรียญ10 บาทนะคะ ปีพุทธศักราช 2545 นะคะ ก็เป็นเหรียญกระสาบ2สีนะคะ ส่วนลักษณะก็จะเป็นวงกลมนะคะ ด้านขอบก็จะเป็นเฟืองสลับเรียบนะคะ กลางเหรียญนะคะ ก็จะมีพระบรมรูปพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดชนะคะ พินพระพักตร์ไปทางเบื้องขวา ด้านขวาก็จะมีข้อความว่าภูมิพลอดุลยเดช ทางด้านซ้ายมือก็จะมีข้อความว่ารัชกาลที่ 9 นะคะ นี่ก็คือรายละเอียดของเหรียญด้านหน้านะคะ เรามาดูด้านหลังกันค่ะ ด้านหลังนะคะ ก็จะเป็น ความสวยงามของพระปรางวัดอรุณนะคะ ของพระปรางวัดอรุณ ด้านบนก็จะมีข้อความว่าประเทศไทย อักษรเบล ปีพุทธศักราชที่จัดทำเหรียญนะคะ ส่วนด้านล่างก็จะมีข้อความว่า 10 บาทนะคะ โดยมีทั้งเลขไทยและก็เลขอาราบิก โดยมีคำว่าบาทคั่นอยู่ระหว่างเลขบอกราคาดังกล่าวนะคะ ส่วนเหรียญ10 บาทนี้นะคะ ก็จะมีความพิเศษขึ้นมาอีกอันหนึ่งนะคะ นั่นก็คือเขาก็จะเพิ่มอักษรเบลนะคะ ขึ้นมานะคะ เพื่อเอาไว้สำหรับคนพิการทางสายตานะคะนี่ก็คือรายละเอียดของเหรียญ10 บาททั้งด้านหน้าด้านหลังนะคะ ที่เราได้นำมาฝากทุกท่านในวันนี้นะคะ 10 บาทปีพุทธศักราช 2545 นะคะ ว่าทำไมเขาถึงมีราคาค่อนข้างสูงนะคะ เรามาดูกันค่ะ ขนาดเส้นผ่านศูนย์กลางนะคะ เขาก็จะอยู่ที่ 26 เซนติเมตรนะคะ น้ำหนักอยู่ที่ 8.5 กรัมนะคะ ยอดการผลิตเขาอยู่ที่ 61 ล้าน 333,000 เหรียญนะคะ ราคาที่ประเมินเอาไว้นะคะ ก็อยู่ที่ 120 บาทต่อเหรียญนะคะ ซึ่งก็เป็นเหรียญ UNC นะคะ ถ้าจะพูดกันดีๆนะคะ ราคาที่เขาประเมินเอาไว้ก็คือ 120 บาทต่อเหรียญนี่ก็คือเหรียญธรรมดาที่ไม่ได้มีการผิดปกติแต่อย่างใดนะคะ ก็ถือว่าค่อนข้างสูงนะคะสำหรับเมื่อเราเปรียบเทียบกับราคาหน้าเหรียญแล้วนะคะ ส่วนราคา 120 บาทนี้ก็คือเหรียญ UNC นะคะ ส่วนเหรียญที่ผ่านการใช้งานแล้วเนี่ยน่าจะอยู่ที่ ประมาณหน้าเหรียญหรือไม่ก็มากกว่าหน้าเหรียญประมาณ 10 บาทหรือ 15 บาทประมาณนี้นะคะ นี่ก็คือ 1 เหรียญที่เราตั้งใจนำมาฝากนะคะ เรามาดูอีก 1 เหรียญค่ะ อีก 1 เหรียญนะคะ นั่นก็คือเหรียญ 10 บาท ปีพุทธศักราช 2546 นะคะ ลักษณะของเหรียญ 2 เหรียญนี้นะคะ เรามาดูความแตกต่างของลักษณะของเหรียญ 2 เหรียญนี้นะคะ ทุกท่านเห็นความแตกต่างของเหรียญ2เหรียญนี้ไหมคะสำหรับเหรียญปีพุทธศักราช 2546 นะคะ ดูขอบนิกเกิลสีทองด้านในของเขานะคะ จะตรงข้างบนพระเศียรนะคะ จะดูนูน ขึ้นมาดูเด่นชัดนะคะ ส่วนอีกเหรียญหนึ่งนะคะ ก็จะมีการยุบนะคะ ยุบตั้งแต่ ข้อความว่าภูมิพลอดุลยเดชนะคะเนี่ยนะคะ ถึงคำว่าภูมิพลอดุลยเดชนี่นะคะ จะเป็นขอบนิกเกิลสีทองจะยุบนะคะ นี่ก็คือลักษณะของเหรียญ2เหรียญนี้นะคะ ถ้าท่านใดสังเกตให้สังเกตไปพร้อมๆกันนะคะ ส่วนเหรียญ 10 บาท ปีพุทธศักราช 2546 นี้นะคะ ยอดการผลิตเขาอยู่ที่ 49,292,000 เหรียญนะคะ ราคาเขาอยู่ที่ 150 บาทต่อเหรียญ นี่ก็คือเหรียญ UNC นะคะสำหรับเหรียญปีพุทธศักราช 2546 นะคะ ราคาอยู่ที่ 150 บาท บางท่านแปลกใจไหมคะว่าทำไมเหรียญที่ผลิตทีหลังนะคะ ถึงมีราคาแพงกว่าเหรียญที่ผลิตก่อนนะคะ ดูจากยอดการผลิตนะคะ ยอดการผลิตของเหรียญปี พุทธศักราช 2546 นะคะ จะอยู่ที่ 49 ล้านเหรียญนะคะ ส่วนปี 45 นะคะ เขาจะอยู่ที่ 61 ส่วนปีที่ 45 นะคะ เขาจะอยู่ที่ 61 ล้านเหรียญนะคะ ซึ่งก็มีความแตกต่างกันค่อนข้างเยอะนะคะสำหรับจำนวนการผลิตนะคะ จึงทำให้เหรียญปีพุทธศักราช 2546 นี้นะคะ มีราคาสูงกว่านะคะ แต่ถ้าท่านใดนะคะที่ กำลังจะเป็นนักสะสมนะคะ หรือจะสะสม เพื่อเอาไว้การศึกษาหรือ ไว้เชิงพาณิชย์นะคะ ก็ขอให้ดูที่ยอดการผลิตนะคะ ยอดการผลิตน้อยนะคะ ราคาของเหรียญก็จะมีมูลค่าสูงนะคะ แต่ถ้าเหรียญใดที่เขามียอดการผลิตที่สูง แต่เขามีความพิเศษนะคะ มูลค่าของเหรียญนั้นก็จะสูงขึ้นได้เหมือนกันนะคะ นี่ก็คือหลักการง่ายๆนะคะสำหรับการเก็บสะสมของเหรียญนะคะ ไม่ว่าเราจะเก็บสะสมไว้ศึกษาเองหรือเราจะ สะสมไว้เชิงพาณิชย์นะคะ ก็ขอให้ดูรายละเอียดตรงนี้นะคะสำหรับคลิปนี้นะคะ ก็ขอฝากทุกท่านไว้เช่นเคยนะคะ ก็หวังเป็นอย่างยิ่งนะคะว่าคลิปนี้นะคะ อาจจะให้ ความรู้และก็สาระเล็กๆน้อยๆกับทุกท่านนะคะสำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ